ตามได้ป่ะตามได้ป่ะตามได้ป่ะ
เชียร์ยูโดตันสองเรียบร้อย
โดนดีนายกูว่า
Where the mortals gather.
Gruesome twosome.
เเคตึงจัง
แจม
ตึงเลยไอ้เหี้ยทีมกูโคตรตึงเลยสัตว์
Death has found you. On eternal hunt. Eternal do I wander. The chi, it draws.
เอาเพื่อนเซิร์ฟบวกอีก
บนหายนะ
โทษทีผมเวลแบบโทษที ผมเวลไปหน่อย
Eternal do I wander. Nothing satiates me. Where the mortals gather. Eternal do I wander. Where the mortals gather. On eternal hunt. Where the
It
haunts
me.
It draws.
คอตึงโคตรอันตราย
Where the mortals gather. On eternal hunt. Nothing satiates me. On eternal hunt. Where the
ไปบนนะไปบน
gather.
รวมปลอมโง่
Nothing satiates me. Where the mortals gather.
ล่างดูเดือดล่างดูเดือด เดี๋ยวช่วยล่างก่อนช่วยล่างก่อน
Where the mortals gather.
Hi there.
Slaughter on, you fiend!
มาแก๊งกลางมันไม่วิ่งนะ
มันจะฟรีอะดิ
อ่องเท้ากดดีรองเท้าไม้ดีไว้เหี้ยพี่เด
Do I wander?
ทำไหม
โดนแล้ว
ไม่ ดีนะมันสแต็กเยอะ
แจ๋วจังวะ มานาหมดครับมานาหมดครับ
มานาหมดนะมานาหมดนะมานาหมด
ไอ้เหี้ยกดลีเจนคีปตีกู
Eternal do I wander.
For you. Where the
เฮ้ยสุดไส้ ตายแล้วครับพี่น้องครับได้เวลากลับ
เฮ้ยในในในเคนเดินไป
ไปล่างไปล่าง
Where the mortals gather.
Hi there.
No run for you. Curve this.
ทันบ่เนาะ
กดด้วยกดด้วยเนี่ย
กำจัดทิ้ง
Curve this.
โอ้ไม่ทันเอาละเหรียญแรกมาแล้ว
One of your crypts is under attack.
กดลุนมาเลยกันลุนอะไรวะ
รูน
I will bring all your life. Your strength wanes
ทีมทีมแม่งฆ่าได้ไปทั้งตัวเลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าตัวตายเหี้ย
เออ
อืม
Eternal do I wander. Where the mortals gather.
ออกเบอร์เซิร์ฟแม่งแพ้ค่าให้หมด
เพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนมันมัน
กัน
Game over for you.
The chi.
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
One blade, two kills.
Eternal do I wander. I hunger. The chi, it draws me. Eternal do I wander.
โอ้ยแม่งเดินกลับอย่างไว
Draws me. Become one of us.
ปักกวาด
Undeath has found you.
หวานกันแง่เนี่ย
Nothing satiates
เฮ้ยล่างต้องการการช่วยเหลือ ไปแล้วช่วยไม่ทัน
โคตรเยอะเลยสัตว์
Hi there.
Domination is terrifying.
เฮียโคตรบ้า
Let me consume you. I will have
เดี๋ยวแม่งโดนแม่งกระโดดทีเดียวหายเลยกูไอ้สัตว์
Nothing satiates me. On eternal.
ไปครับ
Eternal do I wander. Nothing
กลางตรงกลางด้านในจะระอุ
เวลหายเฮียตัวเฮีย
It draws
มันละอุ่นหรอ
Eternal
มันเห็นแล้วป่ะเพื่อน
The chi, it draws me.
เบรกไม่ทันนะ
Nothing satiates me. Where the mortals gather. On the eternal
มองเห็นงั้นหรือ มองเห็นกันไว้มองเห็นกัน
Nothing satiates me.
มึงคิดว่ามองเห็นกูคนเดียว
เอา
Eternal do I wander.
ไม่ไงไม่มี skill หนีนะ
The chi, it draws
ให้มันไปกลาง
One of your crypts is under attack.
Where the mortals gather.
เฮียโดนล่อซื้อ
โอ้โหสี่ตัวโคตรเยอะ มาไวยังวะเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างล่างอยู่เลย
On the eternal hunt.
น่าจะหวัดไว้ตรงนี้มั้ง
It draws.
ยีนายป้อมไปแล้ว
Nothing satiates me. Your chi is
ไอ้เหี้ย
It draws me.
เหลือจะเชื่อ
สวยงาม
แดกไม่ทัน
Where the mortals gather. Eternal do I wander.
กำลังไปครับ
ใครเขากดวอล์กวะ
On the eternal hunt. Eternal do I wander. The chi it draws
One of your crypts is under attack.
Gather. On the eternal hunt.
Champion of Halloween!
Me. Yummy.
สู้ดิเพื่อนกูสู้เหรอ
ไอ้ตัวก็สวย
ตั้งงั้นแหละ
เยเค
ไอ้เฮียไม่ได้ไปพันหนึ่ง
Have destroyed
เศร้าเลย
Hellborn Belfry.
ใครได้มา อ๋อ
ดังดัง
โอ้เรื่องมันเฮีย มึงโง่
มันได้ไม่แพงหรอกค่าไปตัว
ไม่ไม่รวยได้ไงอ่ะฆ่าไปสิบตัวไม่ตายเลย
ค่าไปตัวเดียว
ไม่ตายเหอะ
ไอ้โกลเด้นวิวเลยกว่าว่ะ เหี้ย
A proper burial. I will roam the mortal realm. On the eternal hunt. Nothing satiates me.
ปวดหด
เหี้ยตายคู่เลยสัตว์ ไม่ได้ขาเพื่อนมาตายเลยสัตว์
What
Crowd control ability.
Behold my wicked
<laughs>
Silent but deadly.
เหี้ยกลัวแพ้แบบเกมนี้ไอ้เหี้ย
แพ้เฮียมีก็เล่นยังไงก็รวย
ไอ้เหี้ยถ้าแพ้ก็เหี้ยแล้วก็ขนาดนี้ไอ้สัตว์ อย่าประมาทก็พออะ
ดูล่าง
นี่กูทำให้มึงดูประมาทอยู่
Hi there.
Draws me. Illusion. Eternal do I wander.
ก็ไม่ได้วะเพื่อนสามตัว
ก็กูกด ตัวแข็งกูแป๊บเดียวเองเหรอวะ
เฮ้ยมันได้แค่เวลเอ็ด
อืมกันแป๊บเดียวเองอ่ะ
Two kills.
อุ้ยเกือบวันนายแล้วใครรักวะ
Ghosts bring.
ไม่มีใครรับมันมันตายไปแล้วไงบางเดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรวะมึงฆ่าไปเมื่อกี้ไง
อืม
Draws me. On the eternal. Eternal do I wander. The it draws me. Eternal do I
ว้า ว้าวไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
The Legion have destroyed
งง มีคลิปเล็กๆอยู่ใต้ตีนมันใช่ปะ
a Hellborn belfry.
ตัวมันใหญ่เกิน
มังกี้ตายมังกี้ตาย
โอ้เอาเอาซะเอาเฮียเอาซะ
ได้เวลาที่อะไรวะอาร์เมอร์
โอ้โหเฮียเฮียนี่โง่นะยิงลาดแครี่ ยิงลาดมันเลยเค้นทำไมงงงง
Draws me.
เยอะเกิน
บนล่างซะด้วย
On the eternal hunt. The chi draws me. Where the mortals gather.
Splashy point.
Eternal
อืมไม่ทัน
เหี้ย
โอ้โหเปิดหน้ากากอีกตลาด
เฮ้ยพ่อมาแล้วเฮียกูกู พ่อรู้สถาบัน
Game over for you.
กินไป
มึงคนเดียวไม่
เชี่ยติด
จะได้คาถานะ
นี่ดีกว่า
เอาว่าเพื่อนกูเบื่อแล้วไอ้สัตว์กูเริ่มใจคอไม่ดีแล้วตายกูตายอย่างเดียวตี
มึงมึงมึงกด มึงตัวใครบอก
กูตัวใครกูตีใครใครไม่ได้ที่ดังเคนโคตรถึกเลยสัตว์ตีไม่อย่างเดียวเลยเฮีย
มึงเตะมันได้แหละ
อืม
Can't I cut down?
ฆ่ามัน
Bite. I smell
Woohoo!
โอ้
Gold for everyone!
ได้ฉันกันหนาวไม่มี
Where the mortals gather.
คาถามาแล้วเว้ย
Nothing satiates me.
โอ้โหเหี้ยทำไมวะเนี่ย
โอ้โอ้
ไปก็ โอ้โห ดึงไม่ได้
Where the mortals
ส่งได้
gather.
กูอยากได้ฮาฟาวะ
โดนคีวิ่ง
Hi there!
Nothing satiates me. The tree, it draws me. On eternal hunt. Nothing satiates me.
เวทมินเดินหนีเฉยเลย what the fuck
Eternal do I wander. Nothing satiates me. On eternal hunt. Where the mortals gather. Double damage. Your strength waits. You're out!
โดนเกาไอ้เหี้ย
เอื้อได้เวลาตายแล้วแหละ
ทำได้แค่นี้เพื่อน
กูฟาร์มก่อนเอาไว้เพื่อนไม่ไหววะ
รวยไหมรวยรวยเหี้ยเจมส์ไม่ต้องอ๋อเหี้ยไปฟาร์มเลยคนวิวคนวิวทำมึงรวยอยู่
เคนนี่มันไม่ธรรมดา
มาหากูแล้วช่วยกูตายไม่ตายไม่มา
มาแล้ว โคตรแหละ
มันสอนเยอะชีพเป่งเห็นแล้วเห็นแล้วไม่กล้าแก้ว่ะมันรอซ้อนอ่ะแต่แป๊บนึงรอ
แกอะไรแก
โอเคมันตามได้เรียบร้อย
ฮุกมาต้องฮุกมาอย่างนี้ต้องฮุกมา
ขอให้โดนไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
อื้อหือสุดไส้เลยเฮีย เหลือ
เอาดังเค้นก่อนได้ป่าวะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เฮียป้อมแม่งไม่ยิงตัวนี้
มังกี้ตายวะน่ะ
ไม่ไม่ไม่
ใจเย็น
ว่าระดับไหนแล้วเพื่อน เก็บเมืองก่อน
วิ่งดิ
บี เค บี อ่ะ
กูโดนคนเดียวไอ้เหี้ย
Hi there.
โอ้
โอ้โหเฮียไม่มีมานานแล้วอ่ะ
พ่อมึงตายเฮีย เลยรอกูดาว
ป๊อปเป็ดก็ไม่ตายสัตว์
โนกูก่อน
ไม่ตายไม่ตาย แค่เกือบแค่เกือบ
แรกไอ้เหี้ยก็ได้วิจาเอาป๊อปเป็ดเสิร์ฟไปช็อตอันนั้นอีกไอ้เหี้ยช็อตอะไรวะไอ้ดังเคนไอ้เหี้ย
ไม่
กลับไปเติมมานาก่อนแล้วกันมานาก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ
รอ
กลับกันกลับกัน
นี่ไงโอ้โหเฮ้ยโดนด้วย
โดนเว้ยเฮ้ย
โดนว่ะได้ด้วยว่ะ
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
มันฮุกสักพักแล้วนะมันก็ยังเดินเข้ามาอีก
เราสัมเราสัมผัสทั้งห้าไอ้เหี้ยจำไว้
มันมันเดินมาทางนี้แล้ววะ อะไรนะ
สัมผัสทั้งห้าไอ้เหี้ยแม่งดึง
แต่พีเดเตอร์ต้องเอาของทึกๆจัดๆเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วออกคาถาฟ้าให้แล้วออกคาถาฟ้าให้ใครวะเนี่ยเก็บอยู่มีฟ้าให้ใครวะเนี่ยเก็บอยู่มีพันเจ็ดแล้ว
<laughs> มันเล็งมึงอยู่แล้ว
เฮ้ยกูขอ กูนึกว่าด่าปลาเป็ดพันห้า
เฮ้ยแรงนิดเดียว
กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ได้เวลา
ดีอ่ะ
โหดังเค้นตัวเดียวเลยหน้าหีต้องออกหูละมั้งไอ้สัตว์
ไปคุยกับลากมะม่วง ใช่ออกนูชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ
เอาเดี๋ยว กูจะออก
กูว่างั้นแหละ
บีเค บี ด้วยชิ้นนี้ไม่ไหววิทลี
แม่ กูก็หาเหลี่ยม
ออกเรียนอยู่กูกลัวไม่กลัวใครเลยไอ้สัตว์
บอกมันเกลี้ยงพี่น้องครับ ใจเย็น
ตายไปเจ็ดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เนี่ยมันในเขตแบบวุฒมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่วาด
กูก็โดนก็เหมือนกันอะ ป้อมกลางใกล้แตกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหออกกระดูกให้
ต้องต้องเอาแตกให้หมด ทั้งปอมอะ
สองพันแล้วได้สองพันแล้ว เหลือจะเชื่อ โอ้
กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ตอนในตัวนั้นให้อยู่
Hi there.
แต่ไม่มี skill แล้วอ่ะ
อ้าว
เอ้าไอ้เหี้ย
กลางเลยกลางเลยกลางเลย
แดก
มันเอาแต่กูเหลือเกินในทำไม่เอาใครเลยประเด็น
แดกพี่เดงตาย
ดูอยู่เพื่อนดูอยู่เพื่อน
พี่เบิร์ดตัวกำลังมาพี่เบิร์ดกำลังมา
โอเคโอเค
เหี้ยแล้ว แดกเข้าไปดิหืม
ไม่ให้รอดหรอกนะ
โอ้ยเหี้ย
มาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ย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 แรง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 
มานาหมดแล้วนะ
เฮ้ย ม่วง ไม่โดนอะไร คาถาฟ้าให้ใครอ่ะ
ให้กูไง
พีเดเตอร์ก็ได้ เดี๋ยวผมออกให้เองให้
กูกูกู
ไม่ก็ให้พีเดเตอร์ไง
โอเคโอเค
จัดไปดิ เฮ้ย โดนไหม ไม่โดนอะไร
Nothing satiates me. The chi, it draws me.
กูโดนของฆ่าตายโคตรอนาถเลยกูไอ้เหี้ยตีสู้ของไม่ไหวพี่เดย์ยังกะโหลกอ่ะ
โคตรกาก
ไอ้เหี้ยพี่เดย์กะโหลกจริงไอ้สัตว์
เฮ้ย
อ่ะผมมี buff ให้อยู่ให้ตีไหวอยู่
กูกูนึกว่าเลือกเลือกมาพอมั่นใจสู้กับ
ดี
โกลเด้นโกลเด้นวิวแทงได้นะ
ไอไอวิเคนได้
เลือดเลือดมันรีเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยไปโดนอีกไอ้สัตว์โง่ชิบหาย
เอา
ไอ้ เหี้ย
thank you thank you
เอาล่างไหมเอ้ยเอาบนดีกว่าบนเอาป้อมนอกด้วย
เออเดี๋ยวกูว้าไปเพื่อน ขอเวลสิบหกก่อนแล้วค่อยว้าไป
Where the mortals gather.
ไม่โดน
Nothing satiates me. Where the mortals gather.
มองไม่เห็น
Nothing satiates
สัมผัสทั้งห้าเพื่อน
Where the mortals gather.
ไม่โดนเว้ย โอ้โหแม่งอยู่นู่น
มังกี้โดนอีกแล้วมังกี้โดนอีกแล้ว
จัดไปดิ
ไม่โดน
The chi, it draws.
ไอ้เหี้ยกูโดนตันกูตายเลยสัตว์
Twosome, twosome.
นี่ไงนี่ไงพี่เดกูเกิดละเกิดละ
เกิดป้อมน้ำกูไอ้เหี้ย
เป็นไงเล่าโดนลำแสงมิตรภาพกูเข้าไปดี
The ghosts of the Legion have destroyed a Hellborn Belfry.
Where the mortals gather.
ปลอปล่อย
ป้อมยิงกูโคตรแรงอ่ะ
พอกันละ
Nothing satiates.
The Legion have destroyed a Hellborn Belfry.
ขอ skill ซ้ายได้ไหมถ้าเป็นเพื่อนกูหิวคนว่ะ
เอื้อตาย
Game over for you.
เฮ้ย
อ๋อ
ไอสัตว์หน้าบอกก็ตายหาแล้วสภาพ
ไอ้เหี้ยกูตายอย่างง่ายเลยสัตว์
ได้เวลาไปคุยกับลากมะม่วงกันแล้ว เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายครับ
Gold for everyone.
ไอ้เหี้ยทีมกูเวลยี่สิบยี่สิบเอ็ดกูเวลสิบแปดคนเดียวไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลยสัตว์ carry ตัวปลอมไอ้สัตว์
มาทำเหี้ยอะไรไอ้กลวก
ยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับยังมีชีวิตรอดอยู่
กู carry ตัวปลอมไปเนี่ยไอ้เหี้ยกูถามจริงไอ้สัตว์ดูดิเหี้ย
มีแค่รีบให้ตำแหน่งมันครบเฉยๆอะ
เขาเรียกว่าตัวล่อ
Destroyed. The Legion have destroyed a Hellborn Belfry.
Eternal do I
โอ้ยวาร์ป
เอ้าทำไมไม่ตันวะมันเสกทำไมวะ
ปนนูก่อนเปล่า
ปลดทำไมอะ ตันก่อนค่อยปลดก็ได้ฮะ
มันเป็น เค บี ไงมันก็เป็น เค บี อยู่แต่มันมีสองทางมันมันคงคิดได้เนาะมึงมี บี เค บี เหมือนกันก็แก้ได้อยู่แล้ว
แต่กูมีปลดนะ บี เค บี ทะลุแล้ว
เฮ้ย
มันจะเฟียสแล้วไง
โดนเผลอ
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยกูต้องเฮียใส่ไรสัตว์ป่วยเถอะ
Destroyed.
มาใหม่อ่ะ ตายมาใหม่อ่ะ
แครี่ไปไหนแล้ววะ
แครี่หายแป๊บเดียวหายแครี่แป๊บเดียวหาย หายยังไง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใบให้ เอาดิ เดี๋ยวเพื่อน ยอด
The blood! The Legion have destroyed a Hellborn A victorious Halloween for the Legion.